ปลดหนี้ได้แน่ ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องตามนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาปลดหนี้สวดด้วยความศรัทธาปาฏิหาริย์เกิด ในสมัยปัจจุบันในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้นับว่าโชคดีมาก เพราะเราท่านที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้าน ก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยไปสะสาง เนื่องจากเพราะเราทุกคนทุกวันนี้เคยมีหนี้หรือว่าหนี้กรรม มาตั้งแต่อดีตทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้ จึงปรากฏว่าเกือบทุกคน ที่ต้องเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา เช่น มีผู้มาขอยืมเงินไปแล้วไม่เอามาคืนโดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุ ในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆเป็นต้น และเกือบทุกคนทำบุญทำทานถวายพระมากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมหนี้จึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทานแล้ว ยังมีเหตุการณ์โกงหนี้สินเกิดขึ้นไม่เว้นเลย ฉะนั้น เพื่อเป็นการปลดหนี้กรรมและได้ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ดังกล่าวเสีย แต่บัดนี้เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเองครอบครัวและสกุล วันนี้ เราจะนำเสนอคาถาให้กับทุกท่านได้ลองไปนำสวดดูด้วยใจศรัทธา คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวร ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้ติดหนี้ท่านเท่าใดเวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปวารณาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์ จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นนั่งบริกรรมโดยถือเหรียญ1 บาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วยไว้ทุกวันทุกวัน จนครบ4 เดือนแล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ ให้ท่าน ทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวัน พระศรีวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระศรีวลีเถระในความเชื่อของคนไทย ท่านผู้ฟังครับ เนื่องจากพระศรีวลีเถระเป็นพระอรหันต์ ที่ได้รับการยกย่องเป็นเอกทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก คนไทยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศรีวลีเถระ จะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งคนไทยก็เชื่ออีกว่าเคยมีผู้หนึ่งเคยได้รับมาแล้วในสมัยพุทธกาลก็คือ มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้ามีนามว่าสุภาวดี นางได้เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาและนับถือพระศรีวลีเถระเป็นอย่างยิ่ง เมื่อแม่นางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้งพระศรีวลีก็ให้ศีลและให้พรว่า จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด หลังจากที่นางสุภาวดีได้รับพรจากพระศรีวลีเถระแล้ว ไม่ว่านางและผู้เป็นบิดามารดา จะไปค้าขายที่ใด ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามีแต่กำไร หลั่งไหลเข้ามาในทุกครั้งไป ในสมัยพุทธกาล คราใดที่พระพุทธเจ้าจะนำคณะสงฆ์ออกเผยแพร่ธรรม ในถิ่นกันดาร พระองค์จะโปรดให้พระศรีวลีร่วมไปกับคณะของพระองค์ด้วย และตลอดเส้นทางที่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยคณะสงฆ์ผ่านไป จะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแพร่ธรรมในดินแดนห่างไกลยากไร้แห้งแล้ง กันดารเพียงใดก็ตาม ด้วยบุญบารมีขององค์พระศรีวลีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งส่งสาวกท่านอื่นๆ ให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องใน ตำแหน่งเอกตทัคคะผู้เป็นเลิศว่า ภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่า ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภ และความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังปรากฏเด่นชัด สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ หากผู้ใดบูชาพระศรีวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว และมีกินมีใช้ไม่ขาด เคล็ดลับวิธีการบูชาพระศรีวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทาน ในที่ที่ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระศรีวลีให้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระศรีวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการให้น้ำในทะเลทราย ดุจการให้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระศรีวลีท่านช่วย ควรจะบริจาคทานให้สิ่งของ ผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์บุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระศรีวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกันกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเราและรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระศรีวลีนั้นให้บูชาด้วยเครื่องบูชาดังนี้ น้ำผึ้งผลไม้สด ดอกไม้ขาวหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิดอย่างละ7 ดอก น้ำสะอาด1 แก้วโดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่าการถวายผลไม้สดและน้ำผึ้ง ควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมหวังดังใจแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย เมื่อเตรียมของบูชาแล้วก็สำรวมกาย และใจให้สงบ จากนั้นจึงถวายของบูชา และสวดคาถาบูชาพระศรีวลี จากนั้นจึงอธิษฐานและขอพรตามปรารถนา การถวายของบูชาหรืออามิสบูชานั้น แม้จะเป็นเครื่องระลึกก็ที่ดี ให้เราได้บูชาคุณงามความดีของท่าน แต่พระศรีวลีท่านเป็นพระอรหันต์ที่ปราศจากกิเลสแล้ว ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของเครื่องบูชาแต่อย่างใด ดังนั้นวิธีบูชาที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งที่เราควรเน้นนั้นคือการปฏิบัติบูชา ทั้งทานศีลภาวนา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง และสามารถทำได้ทุกคนโดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากแต่อย่างใด ก่อนอื่นให้จุดธูป3ดอกและเทียนบูชา1เล่ม แล้วสวดคาถาบูชาดังนี้ ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วสวดคาถาพระศิวลีว่า สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหสัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธาสีวลี เถระคุณัง เอตังโสติลาภัง ภวันตุเม คาถาหัวใจพระศิวลีสวดว่า ณชาลีติ เชื่อว่าจะทำให้เกิดโชคลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร เป็นสิริมงคล แก่ชีวิตตลอดไป การสวดพระคาถาศิวลีประจำวัน ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบทั้ง7วันก็จะยิ่งดี แต่ถ้าท่านจะขอลาภเป็นพิเศษอาทิ จะติดต่อธุรกิจสำคัญสำคัญในวันใดวันหนึ่ง ก็สวดคาถาบูชาพระศิวลีนำก่อน หลังจากนั้นจึงสวดคาถาขอลาภพระศิวลีประจำวัน ตามกำลังวันในวันนั้นๆ เวลาไปติดต่อธุรกิจ หรือกำลังค้าขายอยู่ให้ภาวนาหัวใจไว้ในใจตลอดเวลาว่า ณชาลีติ ประสิทธิลาภา ถ้าจะให้ดีควรเสกน้ำก่อนล้างหน้า หรือสวดก่อนนอนทุกคืน ตามกำลังวัน ให้ตั้งใจอธิษฐาน ขอให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ตามจิตปรารถนา จะเป็นเมตตามหานิยม ทางทำราชการดีนัก ค้าขายก็ดี ให้อาราธนาน้ำมนต์ประพรม ของจะขายง่าย ทางลาภต่างๆ ช่วยให้ราศีที่เศร้าหมองผ่องใสได้ นอกจากนั้นยังปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆ และป้องกันศัตรูทั้งปวง
ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟัง ผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังยังเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ